ครับพบกับช่องวันเพื่อนเชียวครับ ตอนนี้พ่อกรรชัยแจกเสื้ออีกแล้วครับสวัสดีครับ
เก็บไปแจก FC ต่อ
แจกเสื้ออีกแล้วครับโอ้สุดยอด
ลงแต่ใดแต่ตอนใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยขอของแท้กันแล้วกันล่ะ
วันนี้เราทำ
เขาเก่ง
จิกลิกจิกลิก
อาจารย์นักดนตรีมาฮอดจักคนแล้ว บ่ทันได้มาฮอดเลย
มาฮอดเบิดแล้วครับ เพิ่นเอารถหยังบูมาส่ง
กำลังตั้ง
แจกหมอลำไป สาม
นี่
ไป
นี่เห็นบ่
เป่า
2XL
ยูทูบช่องพ่อกรรชัย เพิ่นแจก
แดนเซอร์ใครยังไม่ได้
เพิ่นแจกทุกคน เพิ่นแจกทุกคนพี่น้องนี่ เพิ่นแจกทุกคนนี่ สุดยอดครับ
วันนี้จะร้องเพลงไหมวันนี้
พ่อ
ฮะ
ยังไม่ได้พ่อเลย FC เนี่ยมันขึ้นนี่ร้องอีกคักเลยนี่
ที่ตนคนละคนหลายหลายเลย
เมียน อยู่ถึงในคลิปกับว่าในคลิปนี่ใจยี่ขาดหน้างานยังรู้ว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอยู่ในทางบ้านนี่บ่รู้นี่ว่าเกิดอะไรขึ้น เออ โอ้ อยู่ตรงนั้นเห็นบ่ เออ ยิงมาไปแล้ว
เออ
จบแบบเท่ๆ
ปึ๊บ
เออ
มาแล้ว มาแล้ว
เขามาจ้างใหม่ใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้ว
สุดยอดเลยลูกสาวเนี่ย
เป็นจังได๋ล่ะ มาแล้วว่าซั่นนี่ มาจนบ่มาจนบ่ไปไสเลย
เออ โอ้ย ส่งอีกแล้ว
ลงซื้อเป่า
โอ้ พี่เลี้ยง
เออ เออ โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย
ต่อสู้เริ่มไม่ไหวแล้ว
พี่แมนสวัสดีครับ
โอ้ แม่นอีหลีเนาะ
คือว่า
ร้องเพลง
อยู่ได้เสยไหม ว่ามันอยู่บ่ได้ไหม
ร้องเพลงเป็นบ่
ลุงแมนมาขอร้องได้อยู่สัตว์ป่ะ
เช็คซาวด์เพิ่มมาได้
ลุงแมนมาร้องเพลงให้หลานฟังหน่อย
เช็คซาวด์เพิ่มมาได้
คือเราคนคือกันเนาะ มาน้องไรเฟิล สวัสดีครับ พี่เอต่อจังหวัดนี้ ตอนนี้คือไปอยู่กับพี่เอดีเนาะ เพิ่นให้เฮ็ดอีหยังตอนนี้ เฮ็ดระบบไฟ เป็นไงตาอยู่ได้บ่ มามื้อแรกกับฝนทำเพิ่นได้เด้ มื้อแรกอยู่อีหยังก็คือ
เอา
อยู่หยัง
สรุปแล้วมาฝนตกซุมื้อ
เอา
เอาอีหลี มาฝนตกซุมื้ออีหลี
เออ
เนาะ มื้อนี้คือว่าตกบ่ ถ้าตกมื้อนี้เมือเลยเด้อ มื้ออื่นเด้อ คือว่าบ่อีนี่แล้ว
เนี่ยแม่งเบิ่งมาดเบิ่งท่ายิ้มท่าหยังสุขุมนุ่มลึกคือแม่นเลยดิ
เออ
เอาโอเค ซ้ำนี่แหละ ไปทำงานต่อครับ อยู่กับพ่อเอ็ดดี้
ได้เสื้อไป ได้เสื้อไป
เสื้อพ่อกันใช้บ่
ได้แล้ว
โอเค ขอบคุณครับ
ประเทศมาแจกเบิด
น้องไรเฟิลนะครับ
FC มีทุกคนมันแจกเบิดครับ
มณีวัน แมนเพี้ยนอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ะอายุเท่ากันเลย17 ปี
แต่ว่าทำไมหนูเหมือนเด็กจัง
ตัวใหม่ด้วยนี่ ตัวใหม่ด้วยนี่แกะกล่องแล้วครับเนี่ยสองชุดเนี่ยแกะกล่องเด้อนี่นี่
หมายความว่า
มีไหม
เสื้อผ้าบ่ซักจักเทื่อก็เลยใส่ตัวใหม่เลย
มันมาหลาคือคนเถื่อของมาบอกเสียเจ้าของเห็นเขาเลย
ผู้เขาขาวเขาสดใส
กินอย่างนี้
หลาใจหลาคือคนเถื่อของนั่น
โอ้ยเนาะ โอ้ยเมื่อวานนี่แต่กินอึ่ง
มันกำลังอัดโปรตีนไปอึ่งนะ
แซ่บแซ่บ เนาะ
อุ้งอิง เดี๋ยวอุ้งอิงอ้วนขึ้นเนาะ โอ้ยผอมแล้วผอมอุ้ยเหี่ยวแล้วนี่อุ้ยเหี่ยวเหี่ยว
พอมียังมีอยู่พี่
เอ็ดไปเนาะ
ก่อนจะอีขาด อย่าบูลลี่กันนะ
เออ
น้ำหนักถึง60ไหมตอนนี้
160ตอนนี้103แล้ว อยู่ดีกินดีไร
แรงเนาะ
เออพี่เขา
คนที่ยางไปอัพคลิปได้อ้วนอยู่
สวัสดีครับ
โอ้หล่ะสิยางไปอัพคลิป
ไปแล้วครับพี่น้องนะไปแล้วครับ ไปคู่เลยบัดนี้
เป๋า
อุ้ยลืม <laughs> ลืมกระเป๋า <laughs> ดึงไว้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  ดึงไว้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  ไปแล้ว
พ่อระวังลำด้วยพ่อ ขาเห็นโค้ง
เออลงมาลุกได้ดิรุ่นดิ คัดไปเลย
ฝ่าโพดฝ่าโพด
ว่าลุงได้กดอัพคลิปก่อน
หลังกระเป๋าหุ่น
อันนี้ความคิดความโตเนาะใส่คนไหนอาจจะอยากเห็นด้วยกันอยากเห็นพี่บอลเต้นแบบสวยแบบหญิงเราไปยืนดูแลหญิงไหม ใส่กระโปรงแบบนะที่ได้เห็นจากมือบอกเลย
เนาะ
พอ
ตาเท่ขึ้นทุกมือน้องไปนะ
เห็นจะได้ลุกเท่ๆได้
เนาะเท่ขึ้นทุกมือเลย เช้าแบบว่า
หวานหวานมาหลายแล้ว
ลูกเปรี้ยวแบบว่า
เพราะว่า แบบว่าในช่วงชีวิตนี้เขาแบบหวานหวานมัน
ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ผ่านมาแล้ว แบบเป็นตัวหวานหวานเลยนี่กำลังจะทำขึ้นไปแล้วแหละตัดผมมันพร้อม
แต่ผมบล็อกก่อน
ไม่ได้อะไรให้ผม
แบบหนามากเลย
แต่งตัวขึ้นเท่รถไหม
นี่ตัด
ไม่ได้อะไรให้ผม
แต่พี่เองจี้หวานไปก่อนแล้วก่อนเนี้ย
ตัดผมก็พี่เองจีเนี่ย
หนูเล็บเจลพี่เองจี้
นี่ก้อยเก่งจริงนะพี่
ยังว่าเลยแต่ละคน
โอ้ย พี่หมอนก็ดูเขาสิ
จริงนะคะไม่ได้ติดนะคะ
ดูเล็บพี่หมอนกับเล็บพี่เองจี้
เล็บชายแท้
ค่ะ
เล็บหญิงแท้
ค่ะ
เล็บแท้
พี่เขายัง
มืออย่ามาอ่อน
แม่หน่อยยังบ่เป็นพร้อมกัน
มืออ่อนเลย
ร้านพ่อลุงรถคุณอ่ะ กับวินไม่ได้กินอย่างนั้นมั้ง นอนอย่างเดียว
มือมันนั่นขอมันหักไหมขอบกล้องนะ
เช้าวันฮอด101ประมาณ
เออ
9 โมง 10 โมงครับ
มันเป็นมือไปตัดอ้อยเนาะ แข็งแข็งมึง ว่าหนาสี
เดี๋ยวให้ FC มันซูมมามือใคร ใครมา เฮ้ยเบียร์เบียร์
โอ้เป็นอย่างนี้
เรียงลำดับสีเฉดสี
มีผู้เดียวธรรมดา
โอ้ย
สวย
มือแต่เมื่อของผม
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องต้องมีครับแล้วพอกันตอน
กินแต่ผู้เดียว
คลิปเสียงเค้กตา
กินแล้ว เอาคือเงียบแต่สองนั่นไหมเมียบ่ด่าบ่ได้
เอา กับบ่กับเบ้าหลายๆคนแล้ว
ได้ได้เนี่ยเมีย พี่ พี่ด่าเลย
มึงก็เห็นได้ดอกพี่จะหัว
ด่าเลย บ่บอกบ่อีหยังคือป้าบัวนั่นฮะ
มีแต่หัว
เขาบ่ค่อยด่ากันให้คนได้ยินดอก
ให้เขียน
เคยบอก
มีเคียเดียว
บอมิเตอร์บอกเล่นๆแล้วก็มิเตอร์หัวเนี่ย
ตั้งเกียร์กับขึ้นนิ่ง
มีเคียเดียวข้างเดียวเลยตอนที่ถ่ายคลิปตอนนั้นให้กัน อยู่ลพบุรีอ่ะ
มีรอบเดียว
เรียงหยังเรียงหยังคนนั้น
ยัง
คือได้เถียงกัน
เรื่องหยังวะ
เรื่องลงทาง ลงทางลาครับไปปักไว้
เราผู้ใดด่า
แล้วเราก็ศูนย์ผมเลยหายศูนย์แล้วบอกแล้วผมบอกแล้ว
เอาเรา ที่บ้านด่ามาจากไหน
ดาวบ่
บ่แม่นดอกต้องไปย้อนคลิปมึงว่ามันเว้าเรื่องหยังกัน
ไว้ได้ไผ
มันไม่มีใครด่าใครดอกแต่ว่าข่อยเกลียดใครเนาะ
ถ้าสองคนนี้เคลียร์กันมิด
แล้วงอบ่งอ
บอแล้วบ่งอเด้อปากแข็งแข็งนี่
สร้างเป็นนอนด่าเขา
ปากแข็ง
เป้าให้อุ้งอิงฟัง
หรือเออนั่น
ปาก
ลูกไปอุ้งอิงฟังลูกอุ้งอิงนี่มันเสียด้วยเหรอลูก
เอาสร้างเป็นนอนด่าเขาหรอก
เราบอกว่าเป็นเด็กเลยเราเป็นคนแบบว่าอยากไอ้บอกเวลาบอกหวานๆก็เขาเราเป็นคนอยากไอ้บอกดิ
ผู้ใด แม่นบอก
อะไรจีบเป็นเด็กยังไหนก็
แม่น ใครแลนจะให้
เนาะ เบียร์จีบเล่าต่อ
เราเมาไหม
ทักมา
เราเมาเราโทรมาจีบเลย
ต้องขอบคุณสุรานะคะ
อีอยากว่าบ่แม่นบ่แม่นกี่เรา
แมนแมน
กี่เรา
แมนแล้วจื้อมาได้ด้วยนั่น
เขินแล้วเขินแล้วจีบเขินแล้วไปเพราะเป็น
วันนั้น
พ่อมาว่าจังไหนเขามาจีบว่าจังไหน
เราเมาอยากก่อนนะน้องเบียร์อย่าคนละอย่าคนละคนบอกภาษาไทยเด้
น้องเบียร์
<laughs> ดอกเบี้ย
เขาบอกภาษาไทยเด้
น้องเบียร์
เออ
เขาบอกภาษาไทยเด้เขาบอกเล่าวเด้
ตะกี้มันขาวบ่
ฮะ
เขาเมาแล้ว
เบยตี
บอกไม่รู้น้องเบียร์อย่างอะ
หลานจีบอยู่แต่ว่าหลานปฏิเสธภายหลัง
เบอร์
เพราะกับมีการเหรียญต้นแล้วพอก็สวย
เขาเขางามเออ
ไปพอกันอยู่ไหนอะ
ใช่พี่
กรุงเทพครับกรุงเทพ
ตอบแล้วมาจังไหน พี่เบียร์พี่เบียร์ตอบมาจังไหน
ผมเห็นงานร้านอาหารเนาะ
เบียร์ปฏิเสธก่อนอันดับแรกจีบไป
เอ อ
เล่นดนตรีร้านอาหารนะ
สามเทื่อ
เอามันมากินเรามันก็ได้ไปเขาร้านอาหาร
กินน้ำโคกกินน้ำโคกเมาเต้น
เบียร์มันคือใหญ่แท้
ลำโพง แต่ว่าเห็นส่งคือจังเมานะแต่ว่าบ่ได้
เอาเราไปพ่อ กันเอาดิเดี๋ยวสอไปคิดจะบ้าน
เออเอาลาดิซอเออ
บาด
ถามมา
ตอบแล้วถามแล้ว
พอกันเทแลกอยู่ไส
พอกันเธอแหลกอยู่ข้างสะพานเด้อไอไปหาตรงไหน
เอาก่อนสิไปหากันก็ต้องรู้จักกันก่อนตัว
แม่นกับหุ่นจักตอนนั้นจะมาได้พ้อกันตัวจริงไง
คุยกันทางเฟซ
พ่อจะตัวปลอมดิ
แม่นตัวปลอม
ว่าแล้วผู้ใดเป็นคนทำจริง
นี่ทักไปทักไป
ถามว่ายังไง
มันเป็นแผน
ทักไปว่าร้านเปิดจักโมง
เอ
เราคนนี้ตอบว่ายังไง
อ
แต่ว่าบ่กินเหล้าได้แต่ว่าถามเขาว่าร้านเปิดจักโมง
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งตอนนั้นตอนว่าทุ่มหนึ่งเขาแมนตัวปกติว่ามีอย่างตอนนั้น ก็จิรุ่นเนาะ
เกินนี่ ผู้หญิงเกิน
แล้วรอบน้ำแล้วผู้ใดมันก็ทำไปเล่นน้ำกันอีก
ทักคุยกันธรรมดาเนาะไปเรื่อยๆก็ทำ
เรื่อยๆ
ทำกันไปกันมาสิ
แต่ว่าหลังๆมา
ที่แรกไอ้คิดว่านางเป็นกระเทยดิคือไง
ก็ถามเขาว่าจะได้ผมว่ามันกระเทยบ่ครับ
เราเปิดโชว์เลยบ่
ฮะ
เปิดโชว์เลยบ่เขายืนยันบ่
อยากโชว์
ก็เลยศูนย์ได้ว่า
เออนั่นแหละศูนย์กันเลยเปิดโชว์เลย
ก็เลยว่าเอาจะถูกกระเทยมาไหน
เราบ่แม่นจะได้ทำอีกว่า
ถาม
คุยกันแหละแล้วแม่นบ่
เออ
เราไปพอกันจังไดนัดกันไปหากันจังได
เราพาไปเลี้ยงชาบู
เออไอ้พาไปเลี้ยงชาบู
หลอกเขาแซ่บัว
เราผู้ใดไปหาที่เรายังไม่หา
ตอนนั้นขี่มอไซค์ไหม
เออ
โอ้ยประเทศด่า
เดี๋ยว
ผู้ใดมาผู้ใดเกินหนังละคน
เขินแท้เขินแท้บุญาเมืองนอกเขิน
ว่า
พี่เลยบ่เขิน
อ๋อที่มาใช่ไหมครับ
เออ
เอ้ยแต่กอดอิวกันเนาะ
เดี๋ยว
แต่ทุกคนบ่ได้เวลาคนบอกยังบ่ได้ยินเขาก็ยังไปหา
ทำทา
เออ โอ้
อ๋ออย่าไปขึ้นหนังหลายแล้วคนก็เจ้ากันเลยเสียนี่
อาจารย์บ้านเหยียบเบรกแฮงบ่
โอ้ย
แล้วที่เขาใช้ไฟแล้วก็เหยียบเบรกแฮงบ่เหยียบเบรก
บ่ บ่มันไปพีกอยู่หมองร้านชาบู
บ่
ที่แรกกับคลิปลูกเด้คลิปลูกแบบ บ่ค่อยหัวบ่ค่อยหยังเนาะเพราะตั้งแต่ลงรถไปกินชาบูเท่านั้นล่ะโอ้โหเปลี่ยนแปลงร่างทั้งสองเลย คนหลายๆเนาะไปนั่งหัวสองคนไม่เอา
วันนี้เข้ากันเลยบัดนี้
เอาเปิดใจเลยแบบคุยกัน
มันมีต้นพีกว่านี้อยู่เด้ ต้นพีกระจับแบบพักเขาแห้งนะกระจับอยากหอมเกี่ยวพ่อนะ
ถาม
ยังมาไกลๆเขาพูดสิล่ะ รถแม่รถอันรถก็แต่งตึงแม่เขาอยู่คนตายแลนผ่านแม่
ใหญ่เลย
ศูนย์นะว่าศูนย์มันตายอย่างยามนี่พระรามศูนย์ที่เขาแม่
กำลังมีความรักกันนะก็เลยสิหอมแก้มแฟนน่ะนะ
ไปหาแต่ก็มีต้นมาส่งอีกได้รถแม่
แต่ว่าคือฉากพี่ที่สุดคือรถก็จะตึงแลนมาก
สร้างไปแล้วตลกเรียนมึงเลยความรัก
สิหอมมาได้ก็วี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 
มาได้กันอยู่คนเล่นแทนทางแต่แก่ต้อง
แต่อยากว่าก็อยากอยู่เลย เออ
เราไปฝาดเราไปฝาด
เราแต่งกันหรือเปล่า
ผูกแขนแล้วนะ แขนแล้วนะ
แขนแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ออก ไม่ได้ออกสื่อ
คบกันนานหรือยัง
โดนไป
มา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 นี่มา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 
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ